เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆของเราทุกคนด้วยนะครับในรอบของชุดว่ายน้ำจากแบรนด์พิมย่าครับและขอขอบคุณนะครับน้องๆจากทีม Mr. International Thailand 2024 ด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในช่วงนี้ครับเราจะเข้าสู่การประกาศรางวัลพิเศษนะครับสำหรับรางวัลแรกของเราในช่วงนี้ครับนั่นก็คือ Select Tuna นะครับกับรางวัล Select Best Fit นะครับซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาท ซึ่งเรามีทั้งสิ้น 2 รางวัลด้วยกันครับสนับสนุนโดย Select Tuna และผู้ที่ได้รับรางวัลสำหรับ Select Best Fit ได้แก่หมายเลข 12 ครับกดแชมเปญ และอีกหนึ่งท่านของเราครับหมายเลข 17 ครับสโน และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะครับน้องไฮดี้อแมนดาเจนเซ่นรองอันดับหนึ่ง Miss Grand Thailand 2022 และเป็นตัวแทนจาก Select Tuna ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับ หนึ่งรางวัลพิเศษจากทาง Select Tuna นั่นเองครับ กับรางวัล Select Best Fit by Select Tuna ครับ ยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะครับหมายเลข 12 และหมายเลข 17 ครับ รวมถึงขอขอบคุณน้องไฮดี้ด้วยนะครับ และเราเดินทางไปต่อกันที่รางวัลพิเศษรางวัลต่อมานะครับนั่นก็คือรางวัล Perfect Body ครับซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทสนับสนุนโดย Mirabel by Rarabel ครับ และสำหรับรางวัล Perfect Body ได้แก่หมายเลข12 กดชมเบล และนอกจากนี้ครับผมขอเรียนเชิญอาจารย์ออร่ามหาราณีครับตัวแทนจากลาลาเบลครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับ อีกหนึ่งรางวัลพิเศษของเธอนะครับกับ Perfect Body ครับจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทสนับสนุนโดย Mirabel by Rarabel ครับ ต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์ออร่ามหาราณีเป็นอย่างสูงครับรวมถึงแสดงความยินดีกับหมายเลข 12 ด้วยนะครับ เอาละครับทุกท่านครับไปต่อกันที่รางวัลพิเศษรางวัลต่อมานะครับนั่นคือรางวัล Best in Swimsuit ชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยม by พิมย่าครับซึ่งรางวัลนี้ครับจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทสนับสนุนโดยพิมย่าแบรนด์ซึ่งได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรครับ หมายเลข 14 ครับพี่แพรปานเทพธิดาทัมมี และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณพิมนาราสังวงศ์ครับ CEO พิมพ์แยแบรนด์ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งกับ Best in Swimsuit แสดงความยินดีกับน้องพี่แพรด้วยนะครับ และขอขอบคุณนะครับคุณพิมนาราสังวงศ์ครับ CEO พิมพ์ยาแบรนด์เป็นอย่างสูงครับ เอาละครับทุกท่านครับ และรางวัลพิเศษของเรายังไม่หมดแค่นี้ครับเพราะว่าสำหรับรางวัลที่ผมจะประกาศต่อจากนี้ไปครับพิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่ารางวัลนี้จะพาเธอนั้นผ่าน Fast Track เข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัตินั่นเองครับ เราจะมาเริ่มต้นกับรางวัลแรกของเราที่จะพาท่าน Fast Track ผ่านเข้าสู่ 6 คนสุดท้าย นั่นก็คือ IDL The Iconic Beauty Award ครับซึ่งรางวัลนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัลสูงถึง 100,000 บาทครับ สนับสนุนเงินรางวัลโดย idlhospital ครับและสำหรับรางวัล IDL The Iconic Beauty Award ได้แก่หมายเลข 17 สโนสโนไวท์ครับ โอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณธนัท รอดเจริญกรรมการผู้จัดการ IDL Hospital and Clinic ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับเรียนเชิญครับ แสดงความยินดีกับหมายเลข 17 ด้วยนะครับน้องสโนสโนไวท์ และขอขอบคุณคุณกนัทรอดเจริญครับกรรมการผู้จัดการ IDL Hospital and Clinic เป็นอย่างสูงครับ และแน่นอนครับว่าทุกท่านครับหมายเลข 17 ฟ้าแจกเข้าสู่ 6 คนสุดท้าย รางวัล Fast Track ของเรายังไม่หมดแค่นี้ครับทุกท่านครับเรามาต่อกันที่รางวัลต่อมาครับนั่นก็คือรางวัลภูเก็ต Best Seller ครับซึ่งรางวัลนี้ครับจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทสนับสนุนโดย B2 Medicare ครับและสำหรับรางวัลภูเก็ต Best Seller ได้แก่หมายเลข หมายเลข 12 ครับกชเบลสรัญรัตน์เผือกพิพัฒน์ และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณพิสิทธิ์ลีอินครับตัวแทนจาก Me Too Medicare ให้เกียรติในการมอบตำแหน่งครับกับภูเก็ต Best Seller ยินดีกับหมายเลข 12 ด้วยนะครับ ซึ่งเธอจะได้รับนะครับสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัล 10,000 บาทโดย B2 Medicare รวมถึงขอขอบพระคุณครับคุณพิสิทธิ์ลีอินนะครับตัวแทนจาก Me Too Medicare เป็นอย่างสูงครับและแน่นอนครับว่าสำหรับหมายเลข 12 กชเบลผ่านเข้าสู่ 6 คนสุดท้าย เรียกได้ว่าบีบหัวใจเหลือเกินครับทุกท่านครับและเราไปต่อกันที่ Fast Track สุดท้ายนะครับที่จะพาเธอนั้นผ่านเข้าสู่ 6 คนสุดท้ายโดยอัตโนมัตินั่นก็คือผู้ที่มีคะแนนโหวตสูงสุดนะครับนั่นคือรางวัล Miss Popular Vote ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 10,000 บาทครับสนับสนุนโดย Primo Brand Name นั่นเองครับและสำหรับเจ้าของตำแหน่ง Miss Popular Vote ได้แก่หมายเลขอะไรดีครับ Miss Popular Vote หมายเลข 17 สโนสโนไวท์ และขอเรียนเชิญครับคุณอรินนชาคชรัตน์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Primo Brand Name จำกัดครับให้เกียรติในการมอบตำแหน่งกับ Miss Popular Vote และสำหรับนะครับ Miss Popular Vote นะครับจะได้รับสายสะพายพร้อมกับเงินรางวัล 10,000 บาทครับ เรียกได้ว่าเป็น 2 รางวัลซ้อนนะครับสำหรับหมายเลข 17 กับรางวัล Fast Track ของเราครับและในโอกาสนี้ครับผมขอขอบพระคุณครับคุณอรินชาคชลักษณ์ครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Primo Brand Name จำกัดเป็นอย่างสูงครับ ยินดีกับหมายเลข 17 อีกครั้งครับน้องสโนสโนไวท์ เอาละครับทุกท่านครับเรียกได้ว่า ใน3 Fast Track ของเราเรามีน้อง2ท่านที่ได้รับสำหรับรางวัล Fast Track นี้นะครับนั่นหมายความว่าเราจะคัดเลือกมาอีกหนึ่งท่านที่เป็นคะแนนจากคณะกรรมการที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้ายนั่นหมายความว่าในช่วงนี้เราจะมีอีก 4 ท่านครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 6 คนสุดท้ายและท่านต่อมาครับท่านที่ 3 ใน 6 คนสุดท้ายนี้ได้แก่ แสดงความยินดีกับหมายเลข 9ครับคิมจิราพัฒน์ไฮเบน และต่อเนื่องกันเลยนะครับสำหรับ 6 คนสุดท้ายท่านต่อมาครับซึ่งได้แก่หมายเลข อะไรดีครับ หมายเลข 7ครับชายาประพัชราเพชรสุข และทุกท่านครับเหลืออีกเพียง 2 ท่านเท่านั้นครับที่จะได้ไปต่อนะครับสำหรับ Grand Final ของเรา Miss Grand Phuket 2025 1 ใน 2 คนนี้ครับได้แก่หมายเลข 3ครับชมาต้นถามณี และทุกท่านครับ อีกหนึ่งที่เท่านั้น และสำหรับที่สุดท้ายใน Top 6 Miss Grand Phuket 2025 ได้แก่หมายเลข 19 เดลนฤมลพิมพ์ภักดี And ladies and gentlemen, this is our top 6 Miss Grand Phuket 2025 History Maker และนี่คือ 6 คนสุดท้าย Miss Grand Phuket แสดงความยินดีกับน้องทั้ง 6 คนและขอขอบคุณนะครับน้องๆอีก 6 ท่านที่เหลือทางด้านหลังด้วยนะครับ ในช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราให้น้องๆนะครับทั้ง 6 ท่านไปพักผ่อนด้านหลังสักครู่เพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่ในรอบต่อไปครับซึ่งแน่นอนครับว่าสำหรับในรอบต่อไปนะครับทุกท่านจะได้มาพบกับน้องๆของเราทั้ง 6 คนในชุดราตรีสวยๆจาก GL Garlet Design นั่นเองครับเอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในค่ำคืนนี้นะครับผมขอ